การนั่งอยู่ที่ศาลาอย่างนี้นะ มันคงจะลำบากลำบนมากสำหรับร่างกายไม่สะดวกสบาย เพราะส่วนมากหาแต่ความสะดวกให้ร่างกาย ความสะดวกให้ทางจิตใจไม่ค่อยหากัน ก็หาความสะดวกทางร่างกาย ร้อยทั้งร้อยมันเป็นเรื่องของกิเลสทั้งมวล หาทางอรรถทางธรรม หรือไม่ค่อยมีเพราะผู้ที่เสียสละเพื่อธรรม ทุกอย่าง เป็นไปด้วยความลำบากลำบนทั้งนั้นแหละ ที่ลำบากลำบนก็คือเพื่อดัดกิเลส ตัวชอบสะดวกสบายให้มันลดตัวลงว่าง ไอ้ที่ไหนมีแต่ความสะดวกสบายทางร่างกาย เอะอะก็เอาความสะดวกทางร่างกายเข้ามาแล้ว ความสะดวกทางใจ จากจิตตภาวนานี้ไม่ค่อยสนใจกัน แล้วเอาความสะดวกให้ทางร่างกายมันได้แค่ไหนล่ะ มันก็ได้แค่ได้นี่นะ ได้แค่เขาแค่เราเท่ากันหมด ไม่เห็นมีศักดิ์ศรีดีงามพอจะมาแข่งกันต่อไปอีก ให้หนาแน่นยิ่งกว่านี้ ก็นี่บรรดาแน่น เรื่องความสะดวกเพื่อร่างกาย เรื่องความสะดวกทางเพื่อทางจิตใจนี่ มันต้องได้ดัดกิเลส เพื่อความสะดวกทางกายให้มันลดลงลดลง ฟังที่ท่านแสดงไว้ในเพียงศีลแปดเท่านั้นก็บอกไว้แล้ว อุจาสยะตบหาสยะดาเว รบดีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ห้าม นั่งนอนเหนือที่นั่งที่นอน อัน ใหญ่และสูงภายในยัดด้วยดุนและสำลีนั่น ที่นี่มันสะดวกมาก กิเลสกล่อมคนวิธีนี้หลับไม่รู้ตื่น ถ้าไปหิวข้าวไม่ตื่นนะ นี่เรื่องไปอย่างนี้ ท่านห้ามทรมานหมดให้ นอนแต่ ที่ลำบากลำบนมันจะไม่ได้นอนจมไปเลย นอนที่ลำบากลำบนนอนพลิกนั้นพลิกนี่ก็ลุกขึ้นภาวนา อย่างนั้นท่านทำกันท่านทั้งหลายให้พิจารณาซะบ้างนะ แบบพระพุทธเจ้าแบบรื้อขนสัตว์ออกจากโลกจริงๆนะไม่ใช่แบบ ล่อลวงต้มตุ๋นที่ดังกิเลสที่หลอกโลกอยู่เวลานี้นะ เอาแง่หนึ่งเข้ามาหลอกแง่หนึ่งต้มไว้แล้วต้มไว้แล้ว หั่นหอมหั่นกระเทียมไว้เรียบร้อยแง่หนึ่ง แง่หนึ่งค่อยๆเขี่ยขึ้นไปบนเขียง เขี่ยหมูทั้งเขียคือพวกเรานี่แหละ มัน นอนใจมันจึงเป็นหมูขึ้นเขียงนอนใจตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนกระทั่งถึงเป็นผู้ใหญ่ ก็ไม่รู้เรื่องรู้ตัว มีที่อ้างตลอดไปเลยล่ะ ถ้าไปถึงขั้นแก่ยิ่งอ้างง่ายโอ้ยไปไหนลำบากลำบนให้อยู่อย่างนี้สบายสบายไปเลยอย่างนั้นล่ะความ เพื่ออยู่สบายนี่มันหามาแล้วตั้งแต่อ้อนแต่ออก มันไม่เคยอิ่มพอ แต่ความสะดวกทางใจดัดสันดานกิเลสตัวมัน ชอบทางร่างกายออกลงไปความสะดวกทางใจที่จะขึ้นมาทันที ต้องได้ฝึกไม่ฝึกไม่ได้นะท่านทั้งหลายให้ฝึกบ้างนะ การภาวนา มาวันไหนมีตั้งแต่เอาน้ำอ้อยน้ำตาล สะพายมาบนหลังเต็มหลัง มันวันนี้มันหนักบ้างสลัดเสียบ้างน้ำอ้อยน้ำตาล อาจจะมีอะไรแฝงขึ้นมาแทนกันก็ได้นะ อย่านอนใจจนเกินไปมนุษย์เราไม่ดีเลยนะ การนอนใจจนเกินไป เป็นเรื่องของกิเลสกอบสโลกไปให้รู้ได้รู้ตัวจนกระทั่งตาย ตายไปแล้ว ก็หาที่อยู่ที่พักที่อาศัยไปตามความสะดวกสบายของใจที่ต้องการไม่ได้ ก็เป็นเรื่องของตามความชอบใจและพาให้เกิดให้เป็นไปก็มีตั้งแต่ผิดหวังผิดหวังเท่านั้นแหละกิเลสไม่พาใครให้สมหวังให้จำเอาไว้ได้ ความผิดหวังมีแต่เรื่องกิเลสหลอกสัตว์โลก ให้เป็นไปตามมันอันนั้นสะดวกอันนี้สบาย มันสบายไปหมดเวลาตายไปแล้วจมสบายแล้วเหลือจมมาฮะ ฟาดกิเลสมันขาดสะบั้นลงจากหัวใจเราดูทีละ พระพุทธเจ้าสรุปถึงสามหน ท่านทำความภาคเพียรเพื่อ ฟัดกับกิเลสตัวมัน <coughs> กรอบสโลกให้จมกองนอนตายกองกันอยู่นี้มากี่ภพกี่ชาติไม่ได้กำหนดเวลาจะหลุดพ้นจาก เครื่องจองจำมันไปได้เมื่อไหร่ ท่าน สลบสามหนพระพุทธเจ้า จะได้ตรัสรู้ธรรมขึ้นมา มีศาสนาของเราเป็นอย่างนั้น แล้วพวกเราจะเอาแต่เสื่อแต่บอสจากความสะดวกสบาย มาแข่งพระพุทธเจ้ามันก็มีแต่ความโลภจมนั่นแหละแข่งเท่าไรก็ไม่ได้เรื่อง ศาสนาคือจอมปราชญ์ฉลาดแหลมคมไม่มีใคร เกินพระพุทธเจ้าของเราเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายกราบไหว้ท่านนั้น มันแข็งกระด้างตั้งแต่มนุษย์เรานี่ไม่อยากกราบไหว้ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เวลาจะหลับจะนอนมันมองดู ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เมื่อไหร่มันมองเห็นตั้งแต่เสื่อแต่หมอน นอนแล้วเหมือนตาย ไม่รู้จักตื่นละเนี่ยพวกเนี้ยเป็นอย่างนั้นละ แล้วจะหวังตั้งแต่ความสุขความเจริญไม่ทราบจะเอาหวังอะไรความสุขความเจริญ ข้าว่าเอาจากเสือจากหมอนใครก็มีเสือมีหมอนด้วยกันแล้วเอาความสุขมาแข่งกันบ้างสินะ ก็ไม่เห็นมี ใครเลยมาแข่ง เขาเท่าเราเราเท่าเขาพอๆกันเอาธรรมพระพุทธเจ้าที่ฝึกหัดดัดแปลงตนเอง ที่คือกิเลสตัวมันอยู่ในหัวใจนี้ออกบ้างสิ อาจจะเป็นยังไงความสะดวกสบาย จะปรากฏขึ้นที่ใจความทุกข์อะไรก็ตาม เรื่องทุกข์มารวมอยู่ที่ใจทั้งหมด เรื่องความสุขก็มารวมอยู่ที่ใจร่างกายเป็นเพียงรับ แบกรับหามเป็นชั่วกาลเวลาเท่านั้นแต่ใจนี้แบกตลอด แบกสุขแบกทุกข์ส่วนมากไม่แต่ทุกข์เต็มหัวใจเต็มหัวใจ เพราะไม่มีการฝึกการทรมานตนเอง ถ้ามีการฝึกการทรมานตนเองว่า กิเลสมันจะเก่งมาจากไหนศาสนาเอกเอามันลงได้พังทลายเลยคือกิเลส สิ้นซากไปจากใจจะจากพระทัยของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาขึ้นมาแทน นำธรรมมาสอนโลกล้วนแล้วตั้งแต่สวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วเท่านั้น ไม่มีคำว่าผิดว่าพลาดคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละสอนโลก แต่โลกก็คือกิเลสมันขัดแย้งกับธรรมอยู่เสมอถ้าพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไรมันจะไม่ยอมเอา พระพุทธเจ้าว่าอันนี้ชอบแล้วกิเลสตัณหาว่ามันอันนี้มันชอบยิ่งกว่าทำพระพุทธเจ้าไปอีกก็วิ่งตามมัน วิ่งตามมันแล้วมาแข่งพระพุทธเจ้าก็มีแต่ความล่มจมเสียหายตลอดไป ไม่ว่าภพใดชาติใดมันก็พอๆกันอย่างนั้น ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้คิดอ่านไตร่ตรองบ้างเถอะ ศาสนานี้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นมาง่ายๆนะพระพุทธศาสนาคือศาสนาองค์เอกได้แก่พระพุทธเจ้าของเรา ที่จะฟาดกิเลสความ ลงจากพระทัยแล้วนำธรรมคือ ธรรมอันเลิศเลยว่าสอนโลกนี้ไม่มีใครทำเกิดขึ้นได้ง่ายมีพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น เลยนำมาสอนโลกอยู่ทุกวันนี้เทวดาอินทร์พรหมชั้นไหนๆกราบหมดกราบพระพุทธเจ้าถ้าดื้อก็จะมีแต่มนุษย์เรานี่เท่านั้นเองมันไม่ยอมกราบไปง่ายนะพวกนี้มันหัวแข็งหัวดื้อ มันเอากิเลสมาแข่งธรรมตลอดการเอากิเลสมาแข่งธรรมมันจึงมีตั้งแต่ความทุกข์จมไปจมไปหาความสุขไม่มีเพราะเจ้าปราชญ์ฉลาดแหลมคมไม่สอนใครให้โลกจมแต่กิเลสสอนให้หลอกลวงให้โลกจมทั้งนั้นทั้งนั้นล่ะ ไม่ได้หลอกลวงให้ไปสวรรค์นิพพานพ้นจากทุกข์ไปได้เลยขึ้นชื่อว่ากิเลสให้พระกันจำให้ดีนะ เนี่ยมันพิลึกเกิดแล้วมนุษย์เราเนี่ย กิเลสหนาเท่าใด แล้วก็ยิ่งไม่มีความสนใจในอัตธรรมเห็นว่าธรรมเป็นของคือของล้าสมัย ของว่ามีราคาก็คือธรรมของพระพุทธเจ้า สิ่งที่มีราคาก็คือความโลภความโกรธ ราคะตัณหาความเพลิดความเพลินความรื่นเริงบันเทิงลูกกรุงลูกทุ่งมีตลอดทั้งคืนเช้าวันนอนหลับให้มันขับกล่อมให้ฟังทั้งคืนจนหลับไปคอกตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงมันขับกล่อม เพลงของลูกกรุงลูกทุ่งนั่นเป็นของดีกิเลสมันชอบอย่างนั้นล่ะ จะมีตั้งแต่กองทุกข์เต็มหัวใจ พากันพิจารณา การประกอบความเพียร ผู้เป็น ผู้นำของพวกเราคือศาสดาองค์เอก ก่อนจะได้ตรัสรู้ก็ สลบถึง3 หน จากนั้นบรรดาสาวกทั้งหลาย ผู้ที่ตรัสรู้อย่างรวดเร็วมีน้อยมากนะแต่ผู้ที่ ลำบากลำบนทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสที่มีจำนวนมากทีเดียว ที่จะมาเป็นสังฆังสรณคัจฉามิ ของพวกเราเนี่ยเป็นผู้ได้รับความทุกข์ความทรมาน เราได้คอยเอาตั้งแต่ ความสุขความสบายอย่างเดียว เหตุสาเหตุที่จะทำให้เกิดความสุขคือการบำเพ็ญความดีงามมันไม่สนใจ สนใจตั้งแต่สิ่งที่จะพาให้เกิดความทุกข์ความทรมาน และสร้างเอาตามใจชอบใจชอบ ท่านว่าสุขสานันตละทุกขสานันตลังทุกขัง ความทุกข์ทั้งหลายมันเกิดจากความเห็นว่าสะดวกสบายแล้ววิ่งตามความสะดวกสบายแล้วล่ะกองทุกข์ตามมาตรงนั้น ให้พากันจดจำเอาละ ตั้งใจมาปฏิบัติบ้างนะ พุทธศาสนาเป็นของเลิศเลอเกิดมาไม่ได้พบง่ายๆพบแล้วก็ไม่เคารพนับถือเห็นเป็น <coughs> ไม้สูงทั้งท่อน เห็นเป็นมูดเป็นคูดไปเสีย สิ่งที่เห็นว่าเป็นของดีของงามของงามนั้นคือเป็นมูดเป็นคูดนั่นแหละมันยกขึ้นมาเป็นทองคำ อันนั้นทำทั้งทองคำธรรมชาติและอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีเอามาอวดกัน อวดหาอะไร ใจมันมืดยิ่งกว่า ฟืนกว่าไฟ ร้อนยิ่งกว่าฟืนกว่าไฟมืดยิ่งกว่ากลางคืนซะอีกนั่น พากันตั้งอกตั้งใจรับบรรดาพี่น้องทั้งหลาย หลวงตานี่แก่แล้วล่ะวันนี้มีออกเพลงหนึ่งนะ แต่ก่อนว่ากระเทศให้ฟังธรรมดาธรรมดานี่แก่จนจะตายแล้วให้ได้ดุซะบ้างเถอะ เดี๋ยวมันจะตายซะก่อนจะไม่ได้ดุลูกดุหลานแหละวันนี้ให้มีแทรกเข้ามาบ้าง อย่าพากันนอนจมนอนใจอยู่เฉยๆไม่เกิดประโยชน์นะ พุทธศาสนาเป็นของเลิศเลอที่สุดแล้ว ให้เข้ามาเป็นของเลิศเลออยู่ภายในใจ อย่าให้มีแต่ตำรับตำราเป็นหนอนแท้กระดาษอ่านไปสวดก็สวดไปอย่างนั้นแหละไม่สนใจ ประพฤติปฏิบัติตามมันก็ไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไร ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติ ฟังที่พระพุทธเจ้าสรุปสามองค์ บรรดาสาวกทั้งหลายแต่ละองค์ละองค์ที่จะได้บรรลุธรรมเป็นสาระของพวกเรานี่แหม พระองค์ก็ฝ่าเท้าแตก ฟังสิ ลงฝ่าเท้าแตกเดินจงกรมจนฝ่าเท้าแตก ความภาคความเพียรไม่ได้หยุดได้ถอยเอาจนกิเลสแตก ผู้ฝ่าเท้าแตกกลายเป็นสาระของพวกเราขึ้นมา ไอ้พวกเรามีแต่หมอนแตกหมอนแตกเสื่อขาดหมอนแตกแล้วได้อะไรมาเป็นสาระอวดกันล่ะ ใครก็มีแต่เสื่อขาดหมอนขาด มาอวดกันได้ยังไงเขาเหมือนเราเราอวดเขาไม่มีอะไรมาอวดกันล่ะ ความดีมีให้พากันสร้างนะอย่าพากันนอนใจนอนจมอยู่เฉย ศาสนาถ้า ไม่มีวาสนาบ้างแล้วเกิดมาจะไม่ได้พบนะพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลิศเลย ให้นำไปฝึกปฏิบัติ งานทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยากด้วยกัน เป็นแต่เพียงว่าความสมัครใจไม่สมัครใจเท่านั้น ความเห็นว่าดีถึงจะชั่วก็ตามมันก็พอใจทำคนเราไม่เช่นนั้นคนในโลกนี้ไม่มีคนชั่วจะมีแต่คนดีทั้งหมดนี่กับความเชื่อมันว่าเป็นของดีมันก็ทำลงไป ทำลงไปแล้วก็เป็นผลชั่วขึ้นมาบางรายก็ติดคุกติดตารางบางรายถูกเขาฆ่า ไม่มีป่าช้าละฆ่าได้ทุกแห่งฆ่าคนชั่วช้าละวกคนขวางบ้านขวางเมืองขวางโลกสงสารฆ่าได้ทุกแห่ง นั่นมันก็มีอยู่อย่างนั้นแหละ ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตัวเองฝึกบ้างสิฝึกตัวเอง อยากให้เป็นเจ้าของดีแล้วจะไม่มีการฝึก ทรมานกันบ้างแล้วจะดีเฉยๆมันก็ดีตั้งแต่ชื่อนั่นแหละ ชื่อนั้นตั้งถึงฟ้าจรวดดาวเทียมมันก็ตั้งได้ดังเขาเป็นบ้าตั้งชื่อเขาอยู่ทุกวันนี้ ชื่อของใครก็ตามเวลาจะถามชื่อให้ไปคอยฟังอยู่จรวดดาวเทียมนะ แล้วดูคนผู้เจ้าของชื่อให้ไปอยู่ในนรกอเวจี ชื่อกับตัวคน มันไปอยู่คนละโลกนะนี่แกชื่อว่ายังไงสวรรค์ชั้นพรหมนิพพานสู้ไม่ได้เนี่ยชื่อของมัน แล้วตัวมันเป็นยังไงอยู่ใต้ก้นนรกนู่น มันเข้ากันไม่ได้นะไอ้ตั้งชื่อใครตั้งก็ได้เป็นบ้าอะไรกับชื่อกับนามนักหนาดูตัวเองที่มัน คอยที่จะดีจะชั่วส่วนมากมันจะชั่วแล้วแหละให้ฝึกฝนอบรมลื้อตัวเองถอนตัวเองยับยั้งตัวเอง ในการที่จะทำความชั่วช้าละโมกให้ถอนตัวเข้ามา ประพฤติแต่ความดีงามใส่ตนเองต่อไปก็เป็นนิสัยความดีงามก็จะติดจิตติดใจตื่นขึ้นมาเวลาไหว้พระไม่สบายใจต้องได้ไหว้พระซะก่อนเวลาจะหลับจะนอนไม่ได้ไหว้พระไม่สะดวกสบายท่าน ติดความดีติดนิสัยแล้วทีนี้ไปมาที่ไหนประกอบหน้าที่การงานไม่ลึกถึงอรรถถึงธรรมถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่สะดวกสบาย แล้วสุดท้าย พุทโธธัมโมสังโฆหรืออรรถธรรมติดอยู่ในหัวใจ ตลอดความเคลื่อนไหวของเราตั้งแต่ตื่นนอน มันคิดว่านิสัยทำไปทำไปมันชอบในทางที่ดีจิตใจก็ติดไปในทางที่ดี ก็เลยกลายเป็นคนดีไปเรื่อยๆถ้านิสัยเป็นคนชั่วแล้วเอาอย่างว่านะอยู่ที่ไหนมันก็ชั่วที่ไหนมันก็ชั่ว อยู่ในเมืองมนุษย์ก็ไม่ดีฟาดลงไปเมืองผีไปเมืองชั่วใหญ่โตไม่เกิดประโยชน์อะไรนะขอให้พากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ หลวงตาที่บวชมาได้74 ปีแล้วนะเนี่ย เฮีย74 ปี บวชมาตั้งแต่วันที่12 พฤษภาคม 2477เป็นเวลา73-74 ปีมาแล้ว อุตส่าห์พยายามฝึกฝนอบรมตนเองชีวิตของพระสวมเต็ม 100% ตั้งแต่วันบวชจนกระทั่งบัดนี้ ไม่ เคย ทำลายไม่เคยฝ่าฝืนล่วงเกิน ชีวิตของพระครูกลมกลืนไปกับธรรมวินัยธรรมวินัยเป็นองค์ศาสดาเราก็เท่ากับตามเสด็จของพระพุทธเจ้าโดยธรรมวินัยตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ เราก็ชุ่มเย็น หาความสุขหาความทุกข์ไม่ได้ในใจทุกวันนี้บอกตรงๆเลยไม่มี ทุกข์ภายในหัวใจนี้สิ้นซากลงไปแล้ว ตั้งแต่วันที่15 พฤษภาคม 2493 หลังวัดดอยธรรมเจดีย์ เวลา 5 ทุ่มนั่นละ กิเลสตัวเป็นไฟเป็นเสี้ยนเป็นหนามเป็นหอกเป็นเหลา ฟาดกันมาตั้งแต่วันบวชจนกระทั่งถึงวันที่15 พฤษภาคม 2493 วันนั้นกิเลสตัวเป็นมหาภัยต่อหัวใจของเราได้ขาดสะบั้นลงไปตั้งแต่วันนั้นมาแล้วไม่เคยมีความทุกข์ภายในใจตลอดจนกระทั่งบัดนี้ และไปข้างหน้าก็จะไม่มี เป็นที่แน่ใจในการปฏิบัติธรรมสันทิฏฐิโก ความรู้เห็นผลงานของตนโดยลำดับลำดา สันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเห็นเอง ในผลงานของตน ทำสร้างความดีงามมาได้มากน้อยเพียงไรก็จะเห็นงานของตนเพิ่มกับเพิ่มเข้าจนกระทั่งอิ่มพอภายในหัวใจ และปล่อยโดยสิ้นเชิง ไม่มีอะไรเหลือแล้วนั่นแหละปล่อยสมบูรณ์ นิยมไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ ธรรมชาติที่แบบวิบูตหลุดพ้นเป็นแดนอัศจรรย์คือใจที่วิเศษวิโสแล้วเป็นธรรมชาติภายในหัวใจแล้วนั่นเวลาชำระให้ได้มากๆก็เป็นอย่างนั้น นี่มันก็จวนจะตายพูดให้พี่น้องแต่หลายฟังเสีย การเทศนาว่าการนี่ก็รู้สึกจะเป็นหลวงตาบัวนี่เทศมากที่สุดในประเทศไทย การช่วยชาติบ้านเมืองก็หลวงตาบัวเป็นคนเทศช่วยชาติบ้านเมืองทุกแง่ทุกมุมหลวงตาบัวเป็นคนช่วย ขนสมบัติเงินทองเข้าขอเข้าสู่ส่วนรวมคือช่างหลวงก็หลวงตาบัวเป็นคนอุตส่าห์พยายามขนแล้วเจ้าของไม่เอา ขนช่วยชาติบ้านเมืองมาเวลานี้ทองคำเราก็ได้ตั้งหมื่นกว่ากิโลแล้วนะเห็นไหมล่ะดอลลาร์ก็เป็น10 ล้านกว่า เงินไทยนี่ออกด้วยโลกมีเท่าไรออกหมดออกหมดเพราะเราไม่เอา ช่วยโลกเราช่วยจริงๆบริสุทธิ์พุทโธหาที่ต้องติไม่ได้ และช่วยด้วยความเมตตาด้วยนะช่วยโลกเพราะเราอิ่มทุกอย่าง ในโลกธาตุนี้เราพอเราปล่อยวางโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือเลยตั้งแต่วันที่15 พฤษภาคม 2493 หลังวัด เขาวัดดอยธรรมเจดีย์มาจนกระทั่งวันนี้ปล่อยวางโดยสิ้นเชิงไม่ปรากฏว่าจิตไปยึดอะไรอะไรอีกต่อไปแล้วจะปล่อยวางตลอดไปจะว่าเรียกนิพพานเที่ยงหรือไม่เที่ยงมันก็รู้ในหัวใจไปถามหานิพพานเที่ยงไม่เที่ยงที่ไหนก็ดี ดูในหัวใจก็แล้วกันถ้าพระพุทธเจ้าเคยโกหกโลกที่ไหน เรียกว่าสวากขาธรรมตรัสไว้ชอบแล้ว เมื่อจะของอิ่มต้องรู้ว่าอิ่มถึงที่ไหนต้องรู้ถึงที่นั่น นั่นแหละธรรมเป็นธรรมสอนโลกที่เป็นสวากขาธรรมตรัสไว้ชอบทุกสิ่งทุกอย่างไม่หนีรับลมขมใด ล่อลวงต้มตุ๋นเหมือนกิเลสที่เป็นจอมต้มตุ๋นสัตว์โลกให้ตายกองกันอยู่ในนี่นะ ธรรมะท่านไม่เป็นอย่างนั้นให้พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะ วันนี้มีแผดๆจะบ้างไม่งั้นจะไม่ตื่นตัวถ้าตื่นตัวโกรธมาโกรธหลวงตาแล้วพากันจมนะอย่าว่าไม่บอกนะนี่สอนด้วยความเมตตาล้วนๆความโมโหโทโสแม้จะเสียงแผดเสียงเผาขนาดนี้ก็ตามกิเลสเหล่านั้นไม่มีความโกรธ ความวุ่นวายติดกับให้ท่านทั้งหลายให้สัตว์ตัวใดเราก็ไม่เคยมี มีตั้งแต่ความเมตตาล้วนๆแผดแรงเท่าไหร่ยิ่งความเมตตาล้วนๆเท่านั้นที่มาสอนโลกเวลานี้ เราสอนด้วยความสงสารให้พากับพิจารณา ให้ปฏิบัติตัวเองให้เป็นคนดีนะ อยากดีมีแต่อยากดีเฉยไม่ทำดีมันไม่ได้ อยากชั่วทำชั่วได้ชั่วทันที อยากชั่วไม่ทำชั่วก็ไม่เป็นชั่ว ถ้าอยากชั่วทำชั่วก็เป็นคนชั่วอยากดีไม่ทำความดีก็ไม่ได้ดีอยากดีทำความดีมันก็เป็นคนดีขึ้นมานั่นให้ทำเอาอย่างนั้นนะปฏิบัติอย่างนั้นพากันตั้งอกตั้งใจที่จวนจะตายแล้วอายุหลวงตานี่94 ปีกับ 5-6 เดือนแล้วนะเนี่ย จวนจะตายแล้วจะอยู่ไปนานตั้งเท่าไหร่ มาสอนโลกนี่ตั้งแต่2493 วันที่15นั่น เป็นเวลาเท่าไหร่57 56 57 ปีแล้วบ้างที่เราสอนโลกล้วนๆไม่สอนเรา เราสอนเรียบร้อยแล้วหมดพยศภายในจิตใจไม่มีสิ่งใดเหลือจิตใจสว่างจ้าตลอดเวลาตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งบัดนี้ และยังจะเป็นธรรมธาตุสว่างจ้าอีกต่อไปไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ที่ท่านเรียกว่านิพพานเที่ยงที่ไหนใจเที่ยงก็พอแล้ว หมดกิเลสตัณหาหมดสมมุติแล้วก็กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาจะเข้าไปถึงได้ยังไง นิพพานไม่มีกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าไปถึงได้จิตถึงนิพพานของจิตเป็นธรรมธาตุแล้วกฎไหนจะเข้าไปถึงว่า นี่เป็นผู้ธรรมชัดชัดใช่อย่างนี้ล่ะการสอนเป็นน้องทั้งหลายจึงสอนด้วยความอาถรรพ์ชาญใจ ไม่สงสัยว่าจะผิดไปที่ตรงไหนเพราะจะขอปฏิบัติว่าก็ถูกต้องมาโดยลำดับ ถูกต้องมาโดยลำดับจนกระทั่งถึงความอิ่มพอไม่หวังอะไรอีกแล้วสามโลกธาตุปล่อยวางโดยสิ้นเชิงก็มีแต่ความเมตตาสงสารสัตว์โลกจะมาตายกองกันตายผิดตายพลาด ตายเป็น เวลานี้ก็เป็นมนุษย์จากมนุษย์จะตายเป็นเปรตเป็นผีเป็นมดเป็นแมวเป็นสัตว์ประเภทต่างๆไม่มีกำหนดที่ควรแก่เราผู้ทำดีทำชั่วนั้นจะเกิดได้ทางนั้นแหละนะให้พากันระวังนะไม่อยากไปเกิดในที่นั่นที่นี่แต่ทำความชั่วอาจเป็นทางเดินของทางไม่ดีนั้นมันจะเกิดแน่นอน พากันจำเอาละทุกคนทุกคน ศาสนาพุทธเจ้าท้าทายโลกวันนี้เท่าไหร่ 2,500 กว่าปีแล้วนี่ เรายังตื่นรับข้ออยู่เหลือเอาอะไรมาเป็นใหญ่ยิ่งกว่าธรรม เอายศเอาลาภเอาความสรรเสริญเยินยอเอาสมบัติเงินทองเข้าของเลยมาอวดธรรมอย่ามาอวดสิ่งนี้เป็นเศษเดียวของธรรม โลกุตตรธรรมแต่ว่าธรรมเหนือโลกเหนือหมดแล้วในสิ่งเหล่านี้อย่าไปอวด ให้ดูตัวของเราที่มันด้อย อยู่ทุกวันว่าอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีมาอวดธรรมนี่ตัวเดียวตัวด้อยตัวเดียวตัวต่ำช้าเร็วทรามให้รีบฟิตตัวสบายนะตั้งใจมาปฏิบัติตัวให้ดีแล้วจะเป็นคนดีคนดีขึ้นมาทำพระพุทธเจ้าสอนโลกวันนี้นานเท่าไหร่โกหกโลกเหรอไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใดสอนโลกด้วยความโกหกไม่มีแต่กิเลสเท่านั้นเราโกหกโลกตลอดมาพาการจดจำไว้นะถ้าเทศ มากต่อมากนานแสนนานไปธาตุขันธ์ก็อ่อนลงไปอ่อนลงไป พูดอะไรก็ไม่สะดวกเพราะฉะนั้นอาการเทศนาว่ากล่าวอาการนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่ธาตุจากขันธ์แก่กาลเวลาขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเถิด